สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน มาอีกแล้วครับวันนี้จัดชุดโปรโมชั่นครับ วันนี้อยู่กันดึกเลยครับเพิ่งประกอบงานเสร็จครับสำหรับพรุ่งนี้ลงรถอีกแล้วคันนี้ครับ All New Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบ ครับผมจัดชุดโปรโมชั่น สองสี่เก้าศูนย์ศูนย์ ครับ เป็นตู้สล็อตพอร์ตนะฮะ ต้องการความสูงของตู้ไม่เยอะนะฮะ แบบนี้ครับ สองสี่เก้าศูนย์ศูนย์ ครับ เริ่มที่แผงหลังเลยนะครับ Power ตัว สองพันแปดร้อย วัตต์ครับ ตัวนี้ฮะขับแผงหลัง หกหกสี่สี่ ครับผม สำรองไฟด้วย capacitor หนึ่งล้านไมโครครับ จาก คา เอ็กซ์ ครับผม Power ตัวใหญ่ครับ วี อาร์ Pro ห้า สองพัน วัตต์ครับ นี่ฮะ ขับ สิบ นิ้วแม่เหล็ก หนึ่งห้าหก ครับ ไว้คู่ สอง ก้อนครับ เป็นโครงหล่อนะฮะ อ่าโอเคเลยครับ ตู้เป็นไฟ อาร์ จี บี เปลี่ยนสีพร้อมรีโมทนะฮะ ควบคุมฮะ นี่ฮะ ใช้รีโมทควบคุมได้เลยนะครับ ปิดเปิดผ่านรีโมทได้นะฮะ เลือกสีได้ นี่ฮะ แดงครับ เขียวฮะ นี่ครับ ได้หมดเลยนะฮะ เหลืองก็ได้ครับ ชมพูก็ได้ฮะ หรือเป็นแฟลชก็ได้นะฮะ นี่ฮะ นะฮะกระพริบไวก็ได้กระพริบช้าก็ได้นะฮะ นี่ฮะ เรียบร้อยเลยฮะ สวยๆแบบนี้ครับ อันนี้เป็น พี เอ็ม เจ็ด band นะครับ นี่ครับ พี เอ็ม เจ็ด band นะครับ จาก Vertex ครับผม Power อีกตัวหนึ่ง Priority ฮะ ตัวนี้ฮะ อันนี้เป็นของสต็อกเก่าเลยนะครับ แต่ของดีจริงๆครับ เป็นแอมหลอดด้วยนะครับ ให้ไปเลยฮะ ขับลำโพง หกหก นะครับ นี่ฮะ สี่สี่ ฮะ ประตูซ้ายขวาครับผม ครบชุดแบบนี้ฮะ ในราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทครับ สำหรับพี่น้องท่านใด มีความสนใจที่จะติดตั้งนะครับ ชุดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ เราจะลากันไปก่อนนะครับ ถือว่าครบครันแล้วนะครับในการแนะนำโอเคครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ